ก็ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกียร์ว่าง นะครับเพราะนั้น ก็ถ้าเกียร์ว่างก็ย้ายเลย ไม่มีปัญหา
จะเป็นประเพณีใหม่ไหมครับที่บอกว่ามาจัดการกันก่อนที่จะถึงกันยาอะไรเงี้ยครับ
ไม่ที่ผ่านมาเขาทำกันเหมือนกันแต่ก็ทำยืดทำไปเรื่อยๆผมเนี่ยจะทำให้มันเสร็จพกรกฎาสิงหาเสร็จเนี่ย ก็ คำสั่งทั้งหมดอะไรถ้ามีการเสนอมีการโปรดเกล้ามีการวันที่1 ตุลาก็ไปปฏิบัติหน้าที่ได้เลยอันนี้มันคือไม่จำเป็นต้องมารอดึงอะไรกันนะครับก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่เลยเพราะปัญหาขนาดนี้มันก็เยอะ นะครับ
อย่างรองปลัดที่กรมควบคุมกรมที่ดินที่เคยเพิกถอนเอาข่ายจะอยู่ในข่ายถูกย้ายด้วย
ผมจะดูทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงเรื่องอำพายเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับตรงไหนเข้าข่ายกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายอันไหนเข้าข่ายบกพร่องในหน้าที่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับหรือตามคำสั่งทางปกครองหรือตาม ความเห็นของผู้บังคับบัญชาที่ควรต้องทำผมบอกแล้วว่าภายใน3 เดือนนี้ผมจะดำเนินการแล้วก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนผมย้ายตรงนั้น ถ้าเกียร์ว่างเนี่ยแสดงว่าคุณผิด157ผมจะดำเนินคดีอาญาด้วยซ้ำไปถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจน
โดยไม่คำนึงว่าใครจะเหลืออายุเกษียณอะไรถ้าเห็นว่าไม่เหมาะสมก็ได้หมด
หมายความว่าไง
ก็บางคนอาจจะเหลือ2 เดือนเกษียณอะไรอย่างนี้ถ้ามันเข้าข่ายก็
ถ้ามีความผิดชัดเจนก็ย้ายเลยครับไม่จำเป็นต้องรอ